ใต้ร่มบรมโพธิสมภาร
พระเจ้าอยู่หัวพระราชินีทรงห่วงใย
ลูกเอ๋ยหลานเอ๋ยล้วนคนไทย
มาสร้างฝันวันใหม่ให้ควานไทยใจหนึ่งเดียว
ให้ควานไทยใจหนึ่งเดียว
ควานนี้มีมาก่อนเราเกิด
คือสิ่งประเสริฐที่มีบ้านเป็นของตน
ที่แยกไปทำไมไร้เหตุผล
เราล้วนเป็นคนเป็นประชาชนไทย แผ่นดินยามมีคนคอยยุแย่
และซ้ำย่ำแย่บ้านเมืองลุกเป็นไฟ
ถึงเวลาต้องร่วมแห่งร่วมใจ
ช่วยตักน้ำมาดับไฟด้วยหัวใจสามัคคี
แต่ธงแดงขาวน้ำเงินจงโบกนำความเจริญสู่พี่น้องของไทย ให้โลกรับรู้ว่าเราคือใคร ควานเอ่ยควานไทยรวมใจเป็นหนึ่งเดียว เป็นหนึ่งเดียว ควานที่ไม่มีดาบนำไปใช้ย่อมไร้พลัง คนไทยไม่เคยแบ่งภาคไทยแค่จีนฝรั่งที่เกิดยังเมืองไทย ใต้ร่มบรมโพธิสมภารพระเจ้าอยู่หัวพระราชินีทรงห่วงใย ลูกเอ๋ยหลานเอ๋ยล้วนคนไทยมาสร้างฝันวันใหม่ให้ควานไทยใจหนึ่งเดียว ควานที่ไม่มีลา นำไปใช้ย่อมไร้พลัง คนไทยไม่เคยแบ่งภาคไทยแค่จีนฝรั่งที่เกิดยังเมืองไทย ใต้ร่มบรมโพธิสมภารพระเจ้าอยู่หัวพระราชินีทรงห่วงใย ลูกเอ๋ยหลานเอ๋ยล้วนคนไทยมาสร้างฝันวันใหม่ให้ควานไทยใจหนึ่งเดียว ให้ควานไทยใจหนึ่งเดียว ให้ควานไทยใจหนึ่งเดียว ให้ควานไทยใจหนึ่งเดียว
ควานนี้มีมาก่อนเราเกิด คือสิ่งประเสริฐที่มีบ้านเป็นของตน จะแยกไปทำไมไร้เหตุผล เราล้วนเป็นคนเป็นประชาชนไทย แผ่นดินยามมีคนคอยยุแย่ระสำย่ำแย่บ้านเมืองลุกเป็นไฟ ถึงเวลาต้องรวมแรงรวมใจ ตักน้ำไปดับไฟด้วยหัวใจสามัคคี แถบธงแดงขาวน้ำเงินจงโบกนำความเจริญสู่พี่น้องพ้องไทย ให้โลกรับรู้ว่าเราคือใครควานเอ่ยควานไทยดวงใจเป็นหนึ่งเดียว ควานที่ไม่มีดำนำไปใช้ย่อมไร้พลัง คนไทย ไม่เคยแบ่งข้างไทยแขกจีนฝรั่งที่เกิดอย่างเมืองไทย ใต้ร่มบรมโพธิสมภารพระเจ้าอยู่หัวพระราชินีทรงห่วงใย ลูกเอ๋ยหลานเอ๋ยล้วนคนไทยมาสร้างฝันวันใหม่ให้ความไทยใจหนึ่งเดียวความที่ไม่มีดำนำไปใช้ย่อมไร้พลัง คนไทยไม่เคยแบ่งข้างไทยแค่จีนฝรั่งที่เกิดอย่างเมืองไทย ใต้ร่มบรมโพธิสมภารพระเจ้าอยู่หัวพระราชินีทรงห่วงใย ลูกเอ๋ยหลานเอ๋ยล้วนคนไทยมาสร้างฝันวันใหม่ให้ความไทยใจหนึ่งเดียวความไทยใจหนึ่งเดียวความไทยใจหนึ่งเดียว
นั่นเป็นการประมวลภาพนะครับ จากเริ่มต้นจนกระทั่งถึงสุดท้ายและมาถึงกรุงเทพมหานครครับตอนนี้เครื่องบินของกองทัพอากาศนะครับบจทสองครับ ได้บินผ่านเหนือสนามศุภชลาศัยครั้งหนึ่งครับแล้วก็พ่นควันเป็นสีธงชาติให้เราได้เห็นในขณะนี้ครับ ท่านผู้ชมนั้นได้ชมการประมวลภาพไปแล้วนะครับ และนี่คือความยิ่งใหญ่ของโครงการไทยสามัคคีไทยเข้มแข็งครับ วันนี้เป็นวัน ที่เราทุกคนนะครับจะได้ร่วมหลังจากเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ กันยายนมาจนกระทั่งถึงวันนี้ครับวันที่ สี่ ธันวาคม ภาพเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นทั่วประเทศไทยนั้นถือได้ว่าเป็นภาพแห่งความทรงจำของคนไทยทั่วทุกภูมิภาคนะครับแล้วก็ทั่วทุกจังหวัดด้วยครับเราจะนำท่านผู้ชมนั้น ให้ท่านผู้ชมได้เห็นภาพของความประทับใจนะครับเมื่อสักครู่เราเห็นภาพของการประมวลที่เกิดขึ้น เริ่มต้นจากจังหวัดกระบี่แล้วก็มาเมื่อวานนี้ครับสุดท้ายที่จังหวัดอุบลราชธานีแล้วก็วันนี้ครับที่กรุงเทพมหานครสนามศุภชลาศัยครับเราจะกลับขึ้นไปบนเวทีครั้งหนึ่งครับเดี๋ยวจะได้ร่วมร้องเพลงชาติไทยกันครับ
ค่ะและในโอกาสนี้นะคะกราบเรียนเชิญพระท่านนายกรัฐมนตรีนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะคะได้กล่าวขอบคุณประชาชนชาวไทยทั้งประเทศนะคะที่เข้าร่วมโครงการนี้อย่างพร้อมเพรียงกันค่ะ
ค่ะขอกราบเรียนเชิญค่ะ
พี่น้องประชาชนที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้ ผมมีความ ยินดีและภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาทำพิธี ปิดโครงการ ไทยสามัคคีไทยเข้มแข็ง ซึ่งได้เริ่มต้นมาเป็นเวลากว่าสองเดือนแล้ว โครงการนี้เป็นโครงการที่ รัฐบาลได้ดำเนินการต่อเนื่อง มาจากการรณรงค์ในโครงการฉันรักประเทศไทย ด้วยความเชื่อ ว่าพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน ต้องการจะเห็นความสมัครสมานสามัคคีเกิดขึ้น ในบ้านเมืองของเรา ตอนที่คิดโครงการนี้ ก็มีการคิดกันว่า เราจะใช้วิธีการใด ที่จะให้พี่น้องประชาชน ได้ร่วมกันแสดงออก ถึงความรักชาติ ถึงความต้องการที่จะเห็นความสมัครสมานสามัคคีเกิดขึ้นในบ้านเมือง และในที่สุดก็ได้ตัดสินใจว่า เพลงชาติไทย ซึ่งแม้ว่าเป็นเพลงชาติที่เราได้ยินอยู่ทุกวัน แปดโมงเช้า หกโมงเย็น แต่ว่าแต่ละคนก็อาจจะรับฟังอยู่ที่บ้านที่ทำงาน บนรถ ไม่ได้มีโอกาสได้ใช้เพลงชาติซึ่งเป็นสัญลักษณ์ ที่คนไทยสามารถใช้มาหลอมรวมจิตใจกันได้มาทำกิจกรรมร่วมกัน นั่นคือที่มาของโครงการนี้ มาถึงวันนี้ผมต้องขอขอบคุณพี่น้องประชาชนนับล้านคนในทุกจังหวัดของประเทศไทย ที่ได้มาร่วมกิจกรรมโดยตรง โดยการมาร่วมกันขับร้องเพลงชาติเวลาหกโมงเย็น ตามจังหวัดต่างๆที่เรียงตามตัวอักษรมาโดยลำดับ และยังมีพี่น้องประชาชนอีกจำนวนมาก ที่ผมทราบว่าได้ติดตามการร้องเพลงชาติทุกเช้าและทุกเย็นในช่วงระยะเวลาของโครงการนี้ ผมขอขอบคุณพี่น้องประชาชน ทุกคนอีกครั้งหนึ่ง และขอยืนยันครับว่า รัฐบาลร่วมกับพี่น้องประชาชนคนไทย จะได้สนับสนุนส่งเสริมให้เกิดความสมัครสมานสามัคคี เพื่อให้ประเทศไทยของเรานั้น เข้มแข็ง เพื่อที่จะให้ชาวโลกได้รับรู้ถึงศักยภาพของคนไทยและประเทศไทย และจากนี้ไปครับผมก็จะขอเชิญชวนพี่น้องประชาชน ร่วมร้องเพลง ทั้งเพลงไทยรวมกำลังเพลงรักเมืองไทย และเวลา สิบแปดนาฬิกาหรือ หกโมงเย็นครับ มาร่วมกันร้องเพลงชาติไทยให้กึกก้องอีกครั้งหนึ่งครับขอขอบคุณพี่น้องคนไทยทุกคนครับ
ค่ะขอกราบขอบพระคุณท่านนายกรัฐมนตรีนะคะ
ขอบคุณมากค่ะท่านนายกคะ ค่ะ
และลำดับต่อไปนะคะขอเรียนเชิญนะคะท่านนายกรัฐมนตรีนะคะคณะรัฐมนตรีสสแล้วก็ประชาชนทั่วทั้งประเทศนะคะ
ค่ะเราจะร่วมกันนะคะร้องเพลงไทยรวมกำลังและเพลงรักเมืองไทยค่ะ